จะต้องมีการแก้ไขควบคุมและคุ้มครองการจราจร การนำใช้เงินตราต่างประเทศให้เข้าระบบ เพื่อดึงเอาเงินตราเข้าธนาคาร เฮ็ดให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกับเงินกีบลง และเฮ็ดให้เงินกีบค่อยๆแข็งค่า ประชาชนหวั่นย้านล้มละลาย ประเทศลาวต้องรอด แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ พายใน สาม เดือน กรกฎ สิงหา กันยา สองพันยี่สิบสาม เว้าได้ว่า ปัจจุบันประเทศลาวแม่นพวมตกอยู่ในสถานภาพที่เอิ้นกันว่าเศรษฐกิจตกต่ำที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา จนได้เฮ็ดให้ประชาชนคนลาวรู้สึกบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกับการบริหารงานของพรรครัฐบาล จึงก่อให้เกิดได้มีกระแสข่าวที่โจมตีไปในทุกด้านต่างๆนานา จนในที่สุดพรรครัฐบาลก็ได้มีการสร้างนิติกรรมขึ้น เพื่อจัดการปรับปรุงแก้ไขบัญหาหลายๆด้านอยู่ในประเทศชาติ บ่ว่าจะเป็นบัญหาทางด้านยาเสพติด และปัญหาด้านเศรษฐกิจการเงินภายใน และหนึ่งในนั้นก็ได้มีมติตกลงว่าด้วยการแต่งตั้งคณะเฉพาะกิจรับผิดชอบแก้ไขปัญหาเข่งฮ้อนของเศรษฐกิจการเงิน บัญหาเงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราและราคาสินค้าและหนี้สินต่างประเทศ โดยได้อิงตามแผนดำเนินงานของคณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคสมัยที่ สิบเอ็ด และมติกองประชุมครบคณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคครั้งที่ หก สมัยที่ สิบเอ็ด เพื่อเพิ่มทวีการแก้ไขสภาพความยุ่งยากความเข่งฮ้อนทางด้านเศรษฐกิจ การเงิน เงินตราในปัจจุบัน เป็นต้นแม่นปัญหาเงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศปั่นป่วน และราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมันได้กระทบต่อกับเสถียรภาพด้านการเงิน ด้านเศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของประชาชน ดังนั้น กรมการเมืองศูนย์กลางพรรคจึงได้มีการออกมติตกลงตามมาตราที่หนึ่ง เพื่อแต่งตั้งคณะเฉพาะกิจรับผิดชอบ แก้ไขปัญหาเข่งฮ้อนทางด้านเศรษฐกิจการเงิน เงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ราคาสินค้า และหนี้สินต่างประเทศ ดังนี้ หนึ่ง สหายสอนไส สีพันดอน กรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรค นายกรัฐมนตรีแห่งสปปลาว เป็นหัวหน้า สอง สหายวิไล หล้าคำฟอง กรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรค รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบ เป็นรองหัวหน้า สาม สหายเสลิมไส กรมสิทธิ์ กรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรค รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ เป็นรองหัวหน้า สี่ สหายคำเจนวงโพสี กรรมการศูนย์กลางพรรค รัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุน เป็นคณะ ห้า สหายสันติภาพพรหมวิหาร กรรมการศูนย์กลางพรรค รัฐมนตรีกระทรวงการเงิน เป็นคณะ หก สหายอรุณไสสุนนราช กรรมการศูนย์กลางพรรค รัฐมนตรี หัวหน้าห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี เป็นคณะ เจ็ด สหายมาลัยทองกมสิทธิ์ กรรมการศูนย์กลางพรรค รองรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า เป็นคณะ แปด สหายบุญเลือ สินไซวรวงศ์ ผู้ว่าการธนาคารแห่งสปปลาว เป็นคณะ ซึ่งบรรดาคณะเฉพาะกิจที่ได้แต่งตั้งมาด้านถึงนี้ โดยมีการอิงตามมาตราที่สองก็คือคณะเฉพาะกิจจะต้องมีหน้าที่และขอบเขตสิทธิ์ดังนี้ หนึ่ง วางมาตรการนโยบายและนำใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อกำหนดแผนเวียกประจำวัน ประจำอาทิตย์ ประจำเดือน และแผนการประจำไตรมาส เพื่อรับประกันเสถียรภาพของเศรษฐกิจการเงินอยู่ประเทศเฮาก็คือความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม สอง จะต้องมีการแก้ไขควบคุมและคุ้มครองการจราจร การนำใช้เงินตราต่างประเทศให้เข้าระบบ เพื่อดึงเอาเงินตราเข้าธนาคาร เหตุให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกับเงินกีบลง และเหตุให้เงินกีบค่อยๆแข็งค่า พร้อมเดียวกับการคุ้มครองราคาสินค้าบ่ให้ปั่นป่วน เน่งติงแห้ง และค่อยๆลดลง โดยสอดคล้องกับสภาพการตัวจริง สี่ ซุกยูส่งเสริมและสร้างเงื่อนไขอำนวยความสะดวกอย่างเป็นรูปธรรม ตัดขั้นคอดที่เป็นอุปสรรคให้แก่ภาคส่วนเศรษฐกิจ ผู้ลงทุนต่างๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อมีการซุกยูแห่งการผลิตสินค้าและบริการตอบสนองการสุมใช้ภายในและเพื่อส่งออก พร้อมนั้นก็ดำเนินมาตรการเข้มงวดต่อผู้ละเมิดกฎหมาย ปั่นป่วนด้านการเงิน เงินตรา ราคาสินค้า ที่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจการเงิน และความมั่นคงแห่งชาติ สี่ ให้นำใช้ทุกกำลังแห่งสังรวมของสังคมอยู่ภายในและมีการร่วมมือกันอย่างกลมเกลียวกับต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนมิตรและคู่ร่วมพัฒนาเพื่อประกอบส่วนเข้าในการแก้ไขปัญหายุ่งยากและเข่งร้อนที่พวงเผชิญหน้าในปัจจุบัน และวางมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นให้ว่องไวและทันการ ห้า เป็นเจ้าการพัวพันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและนำใช้กงจักรการจัดตั้งหรือแต่งตั้งหน่วยงานช่วยเวียกตามความเหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว มาตราที่ สาม มอบสิทธิ์ให้หัวหน้าคณะแบ่งงานให้บรรดาฮองและคณะอย่างจะแจ้ง เพื่อชี้นำบัญชา ติดตามชุกยู้และกวดกาอย่างเป็นประจำ คณะดังกล่าวมีระบอบเฮ็ดเวียก ปรึกษาหารือ และชี้นำบัญชาการแก้ไขปัญหาเป็นประจำวัน ประจำอาทิตย์ เฮ็ดให้สภาพผ่อนคลายลงในขอบเขต สาม เดือน ก็คือภายในกรกฎ สิงหา และกันยา สองพันยี่สิบสาม และเข้าสู่สภาพดีขึ้นอย่างตั้งหน้า และก้าวเข้าสู่สภาพปกติ ให้รายงานสภาพและผลการจัดตั้งปฏิบัติให้กรมการเมืองศูนย์กลางพรรครับทราบ และให้ทิศชี้นำอย่างเป็นประจำ กรณีมีปัญหายุ่งยากให้นำเสนอเข้ากองประชุมกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคเพื่อจัดกองประชุมวิสามัญตกลงแก้ไขปัญหาให้ทันการ มาตราที่ สี่ รัฐบาล สภาแห่งชาติ แนวลาวสร้างชาติ สหพันธ์นักรบเก่า และองค์การจัดตั้งมหาชนขั้นศูนย์กลางจงรับรู้ ประสานสมทบ และร่วมมือกันแน่นแฟ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว มาตราที่ ห้า มติตกลงฉบับนี้แม่นมีผลศักดิ์สิทธิ์นับแต่มื้อลงลายเซ็นเป็นต้นไป กรมการเมืองศูนย์กลางพรรค เลขาธิการใหญ่ คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรค พณท่านทองลุน สีสุลิด